ทุกท่านก็ทราบกันดีครับว่าประเทศนี้มันมีรัฐประหารเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับมากกว่า10 ครั้งแล้วมาแพทเทิร์นเดิมๆมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้ววงจรนี้ก็จะกลับมาอีกกลับมาอีกอยู่บ่อยๆถ้าเราต้องการหยุดเรื่องรัฐประหารให้ชะงัดได้เนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องเขียนเรื่องเกี่ยวกับการล้างมรดกรัฐประหารเอาไว้ด้วยอันแรกครับยกเลิกมาตรา279ออกก่อน มาตรา279เนี่ยคือมาตราที่บอกว่าอ่านให้เข้าใจง่ายๆคือว่าบรรดาการใช้อำนาจของคสช.ทั้งหมดเนี่ยให้ถือว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญและชอบด้วยกฎหมายเราอยากจะไปโต้แย้งว่าประกาศคสช.คำสั่งคสช.ที่ออกมาตามม.44 ขัดรัฐธรรมนูญ60คำตอบคือไม่ได้เพราะ279คุ้มครองเอาไว้แล้ว มันกลายเป็นว่ารัฐธรรมนูญ279มาตราใช้กับทุกการกระทำครับแต่279มาตราไม่ใช้กับ การใช้อำนาจของคสช.เราต้องการวัดว่าประกาศคำสั่งคสช.กี่ฉบับขัดรัฐธรรมนูญคำตอบคือวัดไม่ได้ครับเพราะ279รับรองเอาไว้ให้หมดแล้ว นะครับเขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้เนี่ยคือเขียนรัฐธรรมนูญที่มันแอบเสิร์ตย้อนแย้งตัวเองที่สุดมันเหมือนคุณเขียนรัฐธรรมนูญ278มาตรามาแล้วพอคุณไปเจอประกาศคำสั่งคสช.มาตรา279บอกเฮ้ยไอ้278มาตราไม่ต้องใช้ว่ะเลิกไปเลย มันเขียน279คือมาตราที่อนุญาตว่า278มาตราทั้งหมดไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้กับประกาศคำสั่งคสช.นะครับดังนั้นมันทำให้กฎหมายมันมี2ระบบระบบหนึ่งคือปกติถูกตรวจสอบได้หมดว่าขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่กับอีกระบบหนึ่งคืออำนาจคสช.ทั้งหมดถูกยกเว้นเอาไว้ว่าไม่มีวันขัดรัฐธรรมนูญเอามาตรานี้ออกปุ๊บจะได้โต้แย้งได้ครับศาลท่านจะได้มีโอกาสตรวจสอบว่าประกาศคำสั่งคสช.นั้นมันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ข้อที่2ครับ คณะรัฐประหารเวลายึดอำนาจทุกครั้งเนี่ยจริงๆมันมีความผิดฐานกบฏนะฮะ โทษสูงสุดคือประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต แต่พอรัฐประหารสำเร็จทีไรก็ตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์และก็นิรโทษกรรมตนเอง นะครับและก็เป็นที่น่า เศร้าใจมากก็คือว่าคนคนหนึ่งที่ชอบอ้างกฎหมายตลอดเวลาคนคนนั้นเนี่ยทำผิดกฎหมายคนแรกนะครับและก็นิรโทษกรรมตนเอง นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ล่าสุดก็เพิ่งมาบอกว่าไอ้ใครอะไรนะที่ชอบเสนอให้เลิกล้างกฎหมายอยู่บ่อยๆนะไอ้คนนั้นเป็นคนไม่ดี นะครับปัญหาคือคุณเนี่ยแหละเป็นคนที่ยึดอำนาจมาวันแรกแล้วผิดกฎหมายชัดเจนแล้วนิรโทษกรรมตัวเองครับ ดังนั้นการรัฐประหารเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกครั้งในทหารรุ่นน้องๆเนี่ยเติบโตมาก็เช็ครุ่นกันเลยว่าเฮ้ยรุ่นเองถึงจังหวะปุ๊บมีโอกาสรัฐประหารเองก็ได้เป็นนายก เพราะว่าอะไรครับก็อยากทำอีกทำอีกเพราะอะไรฮะก็รุ่นพี่มันทำมาแล้วมันไม่เคยผิด ทำให้สำเร็จแล้วกันแล้วจะไม่มีวันผิด นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเราจึงเสนอให้ ประกาศให้การนิรโทษกรรมคณะรัฐประหารนั้นเป็นโมฆะครับ มาตรานี้คือมาตรา 48 อยู่ในรัฐธรรมนูญ 57 ท่านอาจจะบอกว่าอ้าวรัฐธรรมนูญ 57 มันเลิกไปแล้วนี่คำตอบคือเราไม่ได้ ไป บอกว่าให้รัฐธรรมนูญ 57 มาตรา 48 ฟื้นมานะแต่เราประกาศว่ามันโมฆะตั้งแต่แรกเลย เราบอกว่ามาตรา 48 เนี่ยมันโมฆะตั้งแต่วันแรกให้ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นเลย ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าอะไรครับเราก็สามารถ ดำเนินคดีกับคนทำรัฐประหารได้เพราะเกาะคุ้มกันการนิรโทษกรรมมันไม่มีอยู่แล้ว ตัวอย่างแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ตุรกีที่อาร์เจนตินานะครับถ้าเอามาใช้ได้สำเร็จจริงผมคิดว่า คณะรัฐประหารมันจะไม่มีอีกแล้วเพราะว่าถ้าคุณทำคุณอาจจะเอาไปขึ้นศาลได้นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องสิทธิหน้าที่ในการต่อต้านครับก็คือประชาชนเนี่ยต้องมีสิทธิและหน้าที่ในการต่อต้านการรัฐประหาร ข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหลายมีหน้าที่เลยครับต้องต่อต้านรัฐประหารถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งให้ไปทำรัฐประหารสั่งให้ปฏิบัติตามอะไรไม่ต้องทำนะครับเขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ แล้วศาลห้ามศาลรับรองการรัฐประหาร เมื่อไหร่ก็ตามเราอาจจะแพ้เขาเขายึดไปได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามระบบปกติกลับมาให้ดำเนินคดีทันที นะครับโดยไม่มีอายุความสุดท้ายหมวดนี้ถ้าเขียนลงไปวันหน้ามันก็ฉีกได้อีกใช่ไหม ผมก็เลยบอกอ้าวเอาอย่างนี้ฉีกได้ฉีกไปแต่หมวดนี้จะอยู่นิรันดรครับถือว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีทางรัฐธรรมนูญของไทย ต่อให้อักษรมันถูกฉีกแต่หลักการมันต้องอยู่ตลอดนะครับก็เขียนเรื่องนี้เอาไว้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับสุดท้ายนะครับผมสรุปตอนท้ายนิดเดียวนะฮะคือว่าในช่วงเวลานี้มันมีการพูดเรื่องรัฐธรรมนูญกันเยอะ นะครับทั้งหลากหลายรูปแบบ ผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันมันมีจริงๆมันมี2เส้นทางหลักที่เมื่อกี้คุณพริตว่าไปแต่ผมเติมอีกสักเส้นทางหนึ่งเส้นทางแรกเนี่ยนะครับก็คือการยกเลิกรัฐธรรมนูญ60ทั้งฉบับ แล้วทำใหม่ทั้งฉบับโดยไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย นะครับไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย เส้นทางนี้เคยหมายความว่าอะไรหมายความว่ารัฐธรรมนูญมันตั้งอยู่ครับอยู่ดีๆมันหายไปเลยครับ กลับไปสู่ในสภาวะที่ไม่มีรัฐธรรมนูญ แล้วก็สร้างรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาด้วยกัน ถามว่าเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยไหมเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากนะครับเกิดด้วยน้ำมือของคณะรัฐประหาร คือคณะรัฐประหารเข้ามาปุ๊บระเบิดรัฐธรรมนูญทิ้งเลยฮะแล้วมันก็ตั้งรัฐธรรมนูญใหม่ด้วยตัวเอง นะครับเกิดขึ้นแล้วหลายครั้งหลายหนแต่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องเกิดโดยรัฐประหารก็ได้ครับแต่เกิดโดยประชาชน ทีนี้ประชาชนจะแสดงตัวออกมายังไงครับว่าประชาชนอยากเลิกรัฐธรรมนูญอยากทำใหม่ นะครับ ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อไม่ต้องผ่านการปฏิวัติประชาชนไม่ต้องรุนแรงอะไรเลยครับแสดงออกอย่างสันติผ่านประชามติ ผ่านประชามติโดยพร้อมเพรียงกันแล้วบอกว่าไม่เอาแล้วครับรัฐธรรมนูญ60ขอทำใหม่ทั้งฉบับ นะครับไม่มีเงื่อนไขแต่ผมเรียนทุกท่านแบบนี้ว่าประชามติอันนี้มันไม่ใช่ประชามติที่อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับอะไรเลยนะ มันไม่ใช่ประชามติที่อยู่ในกฎหมายฉบับใดเลยไม่ได้อยู่ในกฎหมายประชามติด้วยไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญอะไรเลยแต่มันเป็นสิทธิตามธรรมชาติในฐานะประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญก็อยู่บ้านหลังนี้แล้วทุกคนบอกไม่เอาแล้วอยากย้ายบ้านก็รื้อทิ้งสร้างบ้านใหม่ ถ้าใครบอกว่าทำไม่ได้นะครับแล้วทำไมคณะรัฐประหารทำได้ครับ ถ้าใครคนไหนหน้าไหนออกมาบอกว่าทำแบบนี้ล้มล้างรัฐธรรมนูญก็รัฐประหารทำไมทำได้ครับ หรือประเทศไทยยอมให้คณะรัฐประหารเลิกรัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญกันเองได้เท่านั้นเหรอ นะเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้มันจะเกิดขึ้นได้มันมี2แบบหนึ่งคือมีรัฐประหารเกิดขึ้นมีรัฐประหารเกิดขึ้นกับอีกอันหนึ่งประชาชนแสดงออกผ่านประชามติกันเองโดยพร้อมเพรียงกัน ทีนี้ไอ้อันแรกเนี่ยไม่แน่มันอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะ ถูกไหมฮะแล้วเราจะไปหวังกับเรื่องนี้ไหมว่าเอ๊ะอาจจะมีรัฐประหารเกิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วเกิดได้รัฐธรรมนูญที่ดีกว่าเดิมเว้ยเป็นไปได้เปล่า ก็ตามประวัติศาสตร์ของไทยรัฐประหารกี่ครั้งนำมาซึ่งรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยน้อยลงทุกครั้ง มีอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นคือรัฐประหารของพระยาพหล ที่รัฐประหารพระยามโนนะครับแล้วเอารัฐธรรมนูญ2475กลับมาครั้งเดียวที่เหลือรัฐประหารกี่ครั้งเนี่ยมันทำให้ประชาธิปไตยมันถอยหลังหมด จากนั้นจะไปฝากความหวังกับเรื่องนี้ก็ต้องไปลุ้นว่ามีนายทหารที่มีหัวจิตหัวใจประชาธิปไตยจะมาทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญไหม คำถามคือหวังยากมากครับ หวังยากมากๆโครงสร้างแบบนี้อย่าไปหวังเลยครับ ทีนี้แต่ถ้าเกิดเขาทำล่ะครับทำไง ถ้าเกิดเขาทำเนี่ยครั้งนี้ผมเสนอว่าถ้ามีการทำเกิดขึ้นนะครับอย่าปล่อยให้คณะรัฐประหารกำหนดเขียนรัฐธรรมนูญกันเองเราต้องมีรัฐธรรมนูญของเราเหมือนกัน เรียกได้ว่าถ้ามันรัฐประหารเกิดขึ้นมันฉีกรัฐธรรมนูญมันเป็นสุญญากาศแล้วเนี่ยที่ผ่านมาคือพวกคุณก็มีรัฐธรรมนูญของคุณมาใช้ทันทีไหมคราวนี้ไม่หมูแล้วเรามีของเราด้วย เข้าไปเลย นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้นล่ะ ก็คือก็ต้องรณรงค์ครับ ตัวอย่างแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ชิลีและโคลัมเบีย ก็คือประชามติล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับทำใหม่โดยไม่มีข้อจำกัดนะเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแต่สถานการณ์มันต้องสุกงอมเพียงพอสมควรที่จะทำเรื่องนี้ผมเข้าใจว่าเมื่อวานนี้ ในการเสวนาวิชาการท่านอาจารย์วรเจตน์ก็พูดประเด็นนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับเส้นทางที่2ครับคือแก้60เนี่ยแหละแก้มันเพื่อสร้างหมวดใหม่ขึ้นมาให้มีสสรมาทำใหม่ทั้งฉบับ นะครับ แต่รัฐสภาก็มักจะไปบอกว่าทำใหม่ทั้งฉบับไม่ได้ให้เว้น 1 2 เอาไว้หมวด 1 หมวด 2 อย่าไปแตะนะครับดังนั้นก็จะเป็นปัญหาเรื่องนี้อีกเส้นทางนี้ถูกคว่ำไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วจบเรียบร้อยกำลังตั้งต้นทำกันใหม่นะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องประชามติก่อนหรือไม่เพราะตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่เหมือนกันบางฝ่ายบอกต้องประชามติก่อนต้องรอกฎหมายประชามติออกมาก่อนตอนนี้มันก็ยังไม่ออกสักทีแล้วออกมาก็ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงนะครับเส้นทางนี้ก็กำลังอยู่ในช่วง on process อยู่นะครับอีกเส้นทางหนึ่งคือแก้รัฐธรรมนูญ60รายมาตราในประเด็นสำคัญสำคัญ นะครับ เรากลุ่ม resolution ครั้งนี้เราเลือกเส้นทางที่3ในการรณรงค์แคมเปญรอบนี้ย้ำว่ารอบนี้นะครับในการแคมเปญรอบนี้นะครับเนื่องมาจากอะไรครับเส้นทางแรก สถานการณ์มันยังไม่สุกงอมถึงขนาดที่ประชาชนจะมาบอกว่าเฮ้ยพวกเรามาทำประชามติกันเถอะหรือรัฐบาลจงจัดประชามติแบบไม่มีขอบเขตซะ คำตอบคือถ้ารัฐบาลจัดประชามติเมื่อไหร่เขาก็จะมีขอบเขตแน่นอน ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้ยอมให้ทำประชามติเมื่อไหร่เขาจะประชามติบอกว่า ทำรัฐธรรมนูญใหม่ด้วยกันไหมแต่เว้นหมวด1หมวด2เหมือนเดิม นะครับดังนั้นถ้าคุณจะไปถึงจุดที่ปราศจากข้อจำกัดเลยเนี่ยสถานการณ์มันต้องสุกงอมเพียงพอนะครับตอนนี้มันยังไปไม่ถึงนะครับอำนาจมันยังอยู่ในมือของรัฐบาลอยู่ในการกำหนดชี้ชะตานะครับ เส้นทางที่2กำลัง on process ก็ต้องรอลุ้นว่ากฎหมายประชามติมันออกไหมทีนี้ประชาชนอย่างเราเราทำอะไรได้บ้างครับ ไอ้เส้นทางแรกก็ช่วยกันรณรงค์ความคิดกันไปไอ้เส้นทางที่2ก็เสนอไปแล้วครั้งที่แล้วก็ตีตกนะครับรัฐสภาก็กำลังรอลุ้นว่ากฎหมายประชามติจะให้ประชาชนเข้าชื่อขอเปิดประชามติได้หรือเปล่าซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะผ่านไหมนะและเส้นทางที่2ใช้เวลานานมากนะฮะ กว่าจะผ่าน จนทำใหม่ได้ทั้งฉบับเนี่ยนะ กินเวลาหลายปีนะครับในระหว่างนั้นก็อย่าให้เสียเวลาอย่าปล่อยให้อยู่เฉยก็ทำอีกเส้นทางที่3ไปพร้อมๆกันครับ ทำมันไปพร้อมๆกันนะครับพูดง่ายๆสำหรับเราแล้วอยากให้มันได้ทั้ง3เส้นทางอ่ะแต่มันรณรงค์ทีละช็อตทีละช็อตทีละ step ทีละ step ในระหว่างนี้ทำเท่าที่ได้ก่อนทำ เรื่องแก้รายมาตราในประเด็นสำคัญสาเหตุทำไมเราต้องเริ่มขึ้นมาพูดเรื่องนี้ครับ ถ้าทุกท่านสังเกตดูเราพูดเรื่องรัฐธรรมนูญมา2 ปีแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครไปพูดเรื่องเนื้อหาเลยนะครับ เราพูดแต่เรื่องอะไรครับมีสสรหรือเปล่า มีสสรหรือไม่มีมีสสรหรือแก้รายมาตรา นะครับไม่มีใครไปพูดเรื่องเนื้อหาเลยว่าจะทำอะไรกันใหม่ราวกับว่าเดี๋ยวให้สสรทำแหละแล้วรัฐธรรมนูญที่ดีมันจะเกิดขึ้นได้เลยไม่มีใครพูดเลยเรื่องเนื้อหาว่าจะเอาอย่างไร ในขณะเดียวกันตอนนี้มีการพูดเรื่องเนื้อหาบ้างแล้ว และคนที่พูดคือใครครับรัฐบาล แล้วเสนอเรื่องอะไรครับ เสนอเรื่องอะไรครับเลิกมาตรา144เพื่อให้สสเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดินได้ เสนอเรื่องอะไรครับเปลี่ยนระบบเลือกตั้งเพราะตัวเองจะเป็นพรรคใหญ่แล้วครับกลัวไม่มีปาร์ตี้ลิสต์ เห็นไหมดังนั้นการเสนอของเขาแต่ละอย่างมันเป็นเรื่องประโยชน์ของพวกเขาทั้งสิ้น และสวก็คงไม่ขวางเพราะไม่เกี่ยว ใช่ไหมฮะถ้าเราปล่อยให้เขาพูดแต่เรื่องรายมาตราด้วยเขาเองไม่มีภาคประชาชนคอยพูดเลยเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายเขาจะกินรวบไปหมด ดังนั้นเราจึงชิงการเสนอเรื่องนี้ไว้ครับว่าถ้าคุณจะแก้รายมาตรานี่มาดูแบบนี้จะแก้รายมาตราแล้วสะเทือนถึงโครงสร้างต้องรื้อระบอบประยุทธ์ นะครับนี่จึงเป็นที่มาที่เราลองเชิญชวนให้มาทำเรื่องนี้ แล้วมันมีผลพลอยได้ต่อเนื่องไปจากนั้นอีกครับถ้าทุกท่านลองคิดดูว่า6เดือนจากนี้เราเริ่ม kick off แคมเปญรณรงค์ทั่วประเทศ เราก็จะมีโอกาสไปรณรงค์เนื้อหาครับเรา มีโอกาสรณรงค์ในการพูดว่าประเทศนี้ต้องเป็นสภาเดี่ยว เรามีโอกาสพูดว่าศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระต้องเปลี่ยนเรามีโอกาสไปพูดว่าต้องลบล้าง มรดกของคณะรัฐประหารเลิกยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูปประเทศเรามีโอกาสพูดเรื่องนี้ทั่วประเทศตลอดการรณรงค์6เดือนของเรา และถ้าวันหน้ามันมีการทำรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาจริงความคิดนี้ถูกติดเข้าไปอยู่ในประชาชนหมดเรียบร้อยแล้วความคิดนี้มันจะกลายเป็นวาระหลักของสังคมที่พร้อมใช้อยู่ในสถานะพร้อมใช้ดันเข้าได้ทันที นะครับนี่คือโอกาสในการรณรงค์ทั่วประเทศ นะฮะสุดท้ายนะครับนั่นก็คือว่าการรณรงค์ทั่วประเทศครั้งนี้เนี่ย จะทำให้ ความรู้ความคิดนะครับในเรื่องสถาบันการเมืองนะครับในเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นมันแพร่หลายไปมากขึ้นเราไม่อยู่ภายใต้กรงขังของเขาที่ต้องมานั่งเถียงว่ามีสสรหรือไม่มีสสรแล้วจบ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราคิดขึ้นมาในท้ายที่สุดครับทุกท่านก็มาถึงตรงนี้เนี่ยก่อนผมเดินทางมาก็ไปสำรวจ Twitter สำรวจความเห็นในโซเชียลมีเดียความเห็นกับผู้รู้หลายคนเขาก็ถามกันขึ้นมาบอกว่าทำไปทำไมเสียเวลา ทำแล้วเดี๋ยววาระหนึ่งสวก็คว่ำ ยิ่งคุณร่างแรงๆหนักๆแบบนี้แก้ประเด็นสำคัญแบบรื้อระบอบประยุทธ์แบบนี้คุณไม่มีปัญญาหา84สวได้หรอก นะครับ แต่เราจำเป็นต้องทำครับ เพราะถ้าไม่ทำก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเขาก็กินรวบประเทศแบบนี้แน่ๆแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรเลยก็ปล่อยให้เขาปู้ยี่ปู้ยำรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปเขาอยากจะแก้ในสิ่งที่เขาต้องการแต่ให้เปลี่ยนในสิ่งที่เขาเสียประโยชน์เขาไม่ทำดังนั้นเราต้องรณรงค์ผมไม่ทราบว่าไปถึงสภาแล้วมันจะผ่านไม่ผ่านแต่ครั้งที่แล้ว40กว่าวันได้แสนกว่าชื่อเขาไม่แยแสเลยใช่ไหมครับโหวตตกหมดเลย แต่งวดนี้ถ้ามันได้หลายๆแสนนะ ถ้ามันได้หลายๆแสนมันได้ไปถึงล้านนะครับสวก็อาจจะเปลี่ยน ก็ได้ แล้วถ้าเขาไม่เปลี่ยนล่ะครับเขายังไม่แยแสอีก ผมว่าการเมืองจะเปลี่ยนแล้วครับ การเมืองจะเปลี่ยนแล้วนะครับผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยที่ร่วมกันเข้าชื่อคงไม่ยอมให้สว250 คนมาขี่คอแบบนี้ทั้งชีวิตแน่นอน นะครับเพราะนั้นอยากเรียนทุกท่านว่าเวลาการรณรงค์เกิดขึ้นอย่าไปมองว่าเฮ้ยมันทำแล้วจะสำเร็จไม่สำเร็จแต่การรณรงค์นี่คือการเดินทุกๆวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกๆจังหวะทุกๆฝีก้าวรณรงค์ทีละนิดมันเหมือนหว่านพืชลงไปเรื่อยๆหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปเรื่อยๆรดน้ำไปเรื่อยๆ นะครับถ้าเราเริ่มต้นคิดว่าเฮ้ยรณรงค์อะไรก็ต้องสุดท้ายก็ต้องสำเร็จสิท่านจะไม่มีการได้ความสำเร็จอะไรเลย เพราะเรารู้ว่าเรารณรงค์ในสิ่งที่ยากทุกครั้งแล้วคนมีอำนาจมันไม่ยอมให้ทำ แต่ถ้าเรานั่งเฉยๆแล้วรอเวลา รอโอกาสโอกาสนั้นไม่มีทางมาถึงครับ แต่ระหว่างที่โอกาสยังมาไม่ถึงต้องสร้างโอกาสให้ได้ครับ สร้างโอกาสทุกวันครับไต่เส้นไต่เพดานลองดูช่องทางต่างๆเท่าที่มีทำเท่าที่ทำได้การเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่จะเกิดขึ้นได้มันต้องเริ่มลงมือทำทุกๆวันถ้าเราบอกว่าเราไม่ทำแล้วเดี๋ยวถึงวันหนึ่งน่ะเดี๋ยวมันก็เลิกรัฐธรรมนูญเองแล้วค่อยไปทำตอนนั้นท่านจะไม่ไปถึงวันนั้นแน่ๆถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยก็เดี๋ยวรอวันหนึ่งน่ะประชาชนถึงพร้อมเราก็ออกมาเดินขบวนเลิกรัฐธรรมนูญโดยพร้อมเพรียงกันแต่ถ้าวันนี้ไม่ทำอะไรเลยมันจะไปไม่ถึงวันนั้นแน่ๆถ้าท่านบอกว่าเดี๋ยววันนึงนะเดี๋ยวพวกในสภาเขาไปมีสสรเกิดขึ้นเราเข้าไปแข่งเป็นสสรมันจะไม่ถึงสสรหรอกครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลย นะครับดังนั้นนี่จึงเป็นที่มาของการรณรงค์ผมอยากเชิญชวนทุกท่านว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านมีความหมายนี่คือการแสดงออกซึ่งประชาธิปไตยทางตรง ประชาธิปไตยแบบผู้แทนเราถูกคอรับ ถูก abuse ถูกบิดผันไปมากมายเหลือเกินจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ท่านจะสงสัยว่าทำไมผู้แทนของเราไม่เห็นทำตามที่เราต้องการ ทำไมเรารณรงค์อะไรไปก็ตามไปถึงสภาตกหมดดังนั้นต้องทำให้มากกว่าเดิมครับทำให้มากกว่าเดิมทำให้มากกว่าเดิมผมเชื่อว่าในท้ายที่สุดเสียงของประชาชนจะเป็นตัวชี้ขาด แล้วนี่คือเสียงของประชาชนที่ปรากฏตัวให้เห็นเราไม่อาจจะไม่ได้ปรากฏตัวในการชุมนุมแต่เราปรากฏตัวให้เห็นผ่านชื่อผ่านบัตรประชาชนทุกครั้งที่เป็นการใช้สิทธิ์เข้าชื่อ แล้วถ้าครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ผมหวังว่าไทยจะเป็นไปได้อย่างที่ชิลีเขาทำจนสำเร็จชิลีก็ทำมา30กว่าปีนะครับกว่าจะเอารัฐธรรมนูญปิโนเช่ออกได้เขาก็ทำจนสำเร็จ นี่คือการเริ่มต้นครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันรณรงค์นะครับเริ่มลงมือร่วมกันตั้งแต่วันนี้ นะครับ ทุกๆการรณรงค์ของเรา นั่นเท่ากับว่าเราเปิดโอกาส การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเฝ้ารอแต่โอกาสแต่เพียงอย่างเดียวโอกาสนั้นจะไม่มีวันมาถึงครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาร่วมกับ กลุ่ม Resolution ในการรณรงค์แคมเปญขอคนละชื่อรื้อระบอบประยุทธ์ครับขอบคุณครับ
ขอคนละชื่อ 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 ทุกท่านครับ